กราบสวัสดีสบายดีพี่น้อง มาหอดเทียงไฮเทียงหน้าเหรอ เดี๋ยวสิเฮ็ดคลิปเต็มลง YouTube ให้เบิ่งเนาะหอดเทียงหน้าแล้วพี่น้องบรรยากาศดี ก็สิได้ดำหน้าละเมื่อกี้มือดอกมืออื่นมืออื่นเนี่ยลกกะ เดี๋ยว ว่างๆมีเวลาบ่าวน้อยสิเฮ็ดคลิปเต็มให้เบิ่งทั้ง ช่อง YouTube แล้วก็ Facebook เนาะฝากติดตามเด้อ ตอนนี้อยู่เที่ยงหน้าแล้ว กล้วยก็อยู่ทางหลัง ไปไสลูก ฮะ ขี่รถไปไสฮะ ไปเดี๋ยวที่พาไปเบิ่งบรรยากาศ น้ำในไหนาเนาะ ตอนนี้ก็ครึมๆจังน้อยฝนก็สิตกเนาะพี่น้องเนาะ ไปไปเบิ่งบรรยากาศในไหนากัน